ต่อเนื่อง ด้านนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการด้านความมั่นคงแนวชายแดนที่ฐานปฏิบัติการดอยแสงอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนในความดูแลของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามหกซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยเมียนมาช่องทางบ้านน้ำเพียงดินตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อประเมินสถานการณ์ติดตามปัญหารวมทั้งวางมาตรการป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและปัญหาการขนย้ายยาเสพติดตามแนวชายแดนให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลโดยกำชับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของชาวกะเหรี่ยงคอยาวหรือปะดองที่บ้านห้วยปูแกงซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ชาวบ้านต่างได้รับผลกระทบจากการงดการเดินทางเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและหากสถานการณ์คลี่คลายก็พร้อมที่จะเปิดหมู่บ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งค่ะ